คาป่าดงดอนทั่วสิงคอนสุขทุกวัน สัพเพปุงคาลา มนุสา มารวมกัน ผิดใจ โทษมหันอภัยกันมีเมตตา พระแม่ธรณีทั่วพื้นที่พาสุธา สัพเพปุริสา อิทธิยามีทั่วไป เจ้ากรรมและนายเวรขอให้เป็นผู้มีชัย สันเพ สัตว์น้อยใหญ่อย่ามีภัยมาราวิน สัพเพ หรือปีศาจที่พวกขาดอาหารกิน พวกนี้น้ำตารินบ่มีกินทรมาน ดังเป็นพวกอ้นข้าวญาติพระเจ้า พิมพิสาร พ่อแม่บ่ได้ทานตามสถานในวัดวา โชคดีพามาลัยท่านบอกให้ ทำบุญมา อุทิศส่งไปหาได้เยียวยาอิ่มเอมใจ จำไว้อย่าทำบาปต้องถูกสาปเลือดรินไหล ทำบุญต้องเร็วไว อย่าช้าไป นะท่านเอ๋ยข้าพระเจ้าขอน้อมบุญกุศล ที่กระทำบำเพ็ญนี้ และบำเพ็ญเก่าก่อนมา ที่ตั้งใจจะกระทำต่อไป ขอผลบุญนั้นไซ จงส่งผลแด่ คุณมารดาบิดา ปู่ย่าตายาย ครูบาอาจารย์ ผู้มีพระคุณทั้งหลาย ตลอดเจ้ากรรมนายเวร และสรรพสัตว์ทั้งหลาย จงมีความสุขความเจริญ อย่าได้มีเวร อย่าได้มีภัย มีความสุขกายสุขใจ รักษาตนอยู่เถิด ขอให้ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ยืนยงดำรงมั่นเป็นหลักไทย ปราศจากภัยพิบัติอุปัทวันตรายทั้งสิ้น ขอให้ประชาชนบนพื้นแผ่นดินไทย จงอยู่เย็นเป็นสุข ปราศจากความอยู่ร้อนนอนทุกข์ จงมั่งมีสีสุข ปราศจากความยากจนเข็ญใจ พ้นจากภัยพิบัติอุปัทวันตรายทั้งปวงเทอญสาธุ โอ้อานิสงส์เกิดเลยได้ทั้งนมทั้งสปอนเซอร์ <laughs> เอออายัมพรันตาบุญเกิดอาสาธุผู้พงน้ำอาสาธุ อ่าไหว้พระเด้อ พร้อมกันเอาต้นพระศรีมหาโพธิ์นี่ล่ะเป็น อ่าโพธิ โพจากพุทธคยา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมมัสสา มิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ มาตาปิตุคุณังอะหังวันทา มิ คุรุอุปัชฌาอาจาริยาคุณังอะหังวันทามิ กราบสามครั้งกราบพระรัตนตรัย กราบ กราบ อนุโมทนาบุญพร้อมกันเด้อสาธุ